สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง ลองเอารถมาดิ้นอยู่กระตูบน้อยก่อน ลองเบิ่งก่อน ใช่เด้อ ไปเลย แม่สินั่งตามประตูเด้อ เย็นบ่ลูก เย็นอยู่บ่ เย็นอยู่บ่ ทูจ้านึกว่าเด้อ ทูจ้า โอ้ย ดีใจบ่ ดีใจได้ดีอยู่กระตูบ เฮ้ย บ่ไปเด้อ ทางนี้เด้อ ทางนี้เด้อ หัวคันไดเด้อ ไปเด้อ เดี๋ยวประตูยังกำลังเฮ็ดประตูอยู่พี่น้องเอ้ย ทันเอามาใส่เนาะ มื้อวานนี้เราว่า เรามาวัดเบิ่งเราว่า เรามา ไปได้ ตกตุ้ยได้ลูกเอ้ย ตกตุ้ยได้อี มา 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 เห็นได้ปะ คักบ่ เย็นบ่ ใส่เกิบให้เพิ่นพร้อมพี่น้องเนาะ ยันว่า เงินมานั่นละตีนเพิ่น ยันมาไหม้ ต้องซื้อสาดดินน้ำมันมาปูนี่เนาะ เอ้ย อาทองมาซื้ออูมาแล้ว แต่ยังบ่ทันเอามาแขวน ใช่เด้อ ใช่ นี่ขนมก็มีนี่ ว้าย ขนมก็มีนี่ เห็นบ่ขนม น้ำยังบ่ทันได้เก็บลง ยังบ่ทันได้เก็บลง อีหล่าบ่ดิ้น อีหล่าลูก มันสิบาดปาก วาสนาเอ้ย ทูจ้านะกว่า ทูจ้านะกว่าลูกหล่ะ ทูจ้านะกว่า อีหล่าอยู่ทางนั้นเด้อ อีหล่าอย่ามาเด้อ ทางนี้เด้อ ทางหัวคันไดเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่ง จ่อยปัดก่อน มานี่เด้อ อีหล่าอย่าไปเด้อ อย่าไปทางหัวคันไดเด้อ มาจ่อยปัดก่อน ปัดก่อนเด้อ มาขึ้นได้ นี่ได้กระตุกหน่อย อยู่พุ้นนะลูกอะ ยับอีกไหม <laughs> เดี๋ยวแม่จ่อยปัดก่อน อีหล่าอยู่หั่นก่อนเด้อ ปัดก่อน ปัดขี้ฝุ่นก่อน นิดน้อย หากะมา หากะพาวาสนาขึ้นมามื้อนี้ มีใหม่ขนาด เย็นบ่ลูก เย็นบ่ ฮะ ใส่ผ้าเลยลูก ใส่ผ้าเลยลูก ใส่ผ้า แกะบ่นะ อีหล่าสิแกะบ่ลูกบ่ ฮะ อีหล่าสิแกะบ่ลูกบ่ ใส่ อ้าย เย็นจุ้ยๆ อีหล่าสิแกะบ่ลูกบ่ มันไปบ่ได้บ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องนะ พาลูกสาวขึ้นมาหลิ้นอยู่กระตูบน้อยกัน แล้วแล้ว ก็ยังเหลือแต่ประตูเนาะ ประตูอัดหัวคันไดพี่น้องเอ้ย ประตูอัดหัวคันได ยังเหลือ หมด เอาตบมือเลยลูก ตบมือเลย เอาตบมือเลย เลย ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ แปะแปะ ตบมือแปะแปะ บ่ไปได้ทาง บ่ไปได้ทาง อุ้ย อุ้ย บ่ให้ไปทางนั้น ทางหัวคันได เพราะว่าตอนช่วงบ่ายๆ มันสิฮ้อนแดดพี่น้องเนาะ ตะเว็นส่อง ต้องซื้อผ้าม่านมาปิดเนาะ ทูจ้าเด้อ ทูจ้าเด้อ อ่ะ ทูจ้า หันหน้าทางโน้น ทูจ้า พี่ลูกหลานหันหน้า ทูจ้าสิไว้ ทูจ้า ทูจ้า เฮ้เฮ้ ทูจ้า ทูจ้า ทูจ้าเด้อป้าลุงจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ่อยเฮาเด้อ มาเมืองเฮาเด้อจ้ะ บอกลูกบอกป้าลุงเนาะ มาเมืองอีหล่านี่เด้อจ้ะ อีหล่าสิได้มีนมกินเด้อป้าลุงเด้อจ้ะ <laughs> เข้ามาเมืองข่อยเด้อป้าลุงเด้อจ้ะ ไผ ได้แล้ว ป้าเย็นอยู่นะพี่น้องเลยเนาะ เย็นจ้วยๆ อยู่ได้ ถ้าว่าแดดส่องมันฮ้อน ตอนแลงมาแดดส่องทางนี้เนาะ ตอนเช้าส่องทางนี้ ใช่ดอก อุ้ย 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 ใช่ อ่ะ ตบมือเลย ตบมือเลย เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไรลูก เฮ็ดอะไรอีหล่า ตบมือ เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไรอีหล่า ตบมือเลย อ่ะ ตบมือหน่อยหน่อย อ่ะ หน่อยหน่อยหน่อย อ่ะ หน่อยหน่อยหน่อย อ่ะ หน่อยหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยหน่อย ใช่นะ ใช่เด้อ เกิบเด้อ บ่ต้องถอดเด้อ บัดโตย่างออกไปคืนใหม่เด้อ เดี๋ยวแม่จ่อยซื้อสาดมาปูอีก ต้องซื้อมาอีกผืนหนึ่งพี่น้องเนาะ ปูให้มันเต็ม เดี๋ยวเอาประตูมาใส่ก่อน เดี๋ยวสิเอาสาดมาเมี้ยนอีกเนาะ เพราะว่าหมาขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ตอนแลงเนาะ กลางคืนหมาขึ้นมานอน ฮ้องไอ้พาไป ไอ้พาไป ไอ้พาเอ้ย ไอ้พาเอ้ย คอยทางเอาทองไป คอยเอาทองเด้อ คอยเอาทองมาตำบักหุ่งเด้อ ตำบักหุ่งฉลองกระตูบน้อยเฮาเด้อ แล้วก็ได้ อาทองเอ้ยจ้ะ ฮ้องไว้ ฮ้องอาทองไว้ อาทองจ้ะ อาทองไปส่งอ้ายทิด ยันดินอยู่เฮือนเอื้อยวิวเด้อ ยังบ่เห็นมาพี่น้องเนาะ ใช่ดอก ไปทางใดดอก ไปไส ไปไส ลมเย็นจ้วยๆ ฮ้องอยู่ ฮ้องแล้วเด้อ ไอ้พาจ้ะ น้าพาเอ้ย ฮ้องดู แนมมึงคัก ฮ้องดู แม่นบ่ น้าพา ฮ้องดู น้าพานะแม่น ฮ้องแล้วไป น้าพาเอ้ยจ้ะ ว้าย แม่เหยียบขนมแม่จ่อยเลยค่ะ เหยียบถุงขนมแม่จ่อยแล้ว อึบ แนมหาน้าพาบ่ลูกบ่ ฮ้องแล้วไป มาตากผ้า ฮ้องแล้วไป ใช่ลูก อยากลงปีนนะหั่นเนาะ นี่ถือว่าคักหลายมือค่ะ เสียนปักนะ โอ้ย อย่าไปเลยลูก อย่าไปเลยทางนั้น เดี๋ยวประตูก็เอาประตูมาใส่พี่น้องเลยเนาะ เพราะว่ากำลังเฮ็ด เพิ่นส่องเบิ่งเอื้อยพาแล้ว พาเบิ่งนี่ ส่องเบิ่ง <laughs> เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ แม่นบ่เอื้อยพาน่ะลูก ป้า <laughs> แล้วพาเราตากผ้าอะไรลูก เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นแล้วบ่ เห็นบ่ อ้าว เพิ่นอยากออกนะ ยืนตรงกัน ฮ้องนะเด้อ ฮ้องนะเด้อ นภา สิดอก ฮ้องเด้อ ฮ้องเด้อ นภาเอ้ย เพิ่นอยากออกแล้ว อยากออกแล้ว <laughs> ฮ้องเด้อ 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 เอื้อยพา ฮ้องเบิ่งเด้อ เอื้อยพาเอ้ย เอื้อยพาเอ้ย ฮ้องเบิ่งเด้อ ตะติงติง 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 ตะในใน ใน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  มีประตูกะเฮาอันปะแม่นซี่ก็ได้อยู่พี่น้องเนาะ มีประตูแล้วกะ สำหรับเฮาเฮ็ดหยัง หดผักหดหญ้าอิหยังซี้กะ ปะเพิ่นเมี้ยนซี้กะอาจจะได้อยู่ แนม โอ้ย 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 ต้องปิด ต้องมีประตูก่อน ใส่ จ่มหยังเด้อ ฮะ อ่ะ ตบมือเด้อ ตบมือเด้อ ใส่ตบมือดู มื้อวานนี่คือตบมือเป็นอยู่ลูก อ่ะ ตบมือแปะแปะ อ่ะ ตบมือแปะแปะเด้อ ตบมือเด้อ ตบมือเด้อ อ่ะ แปะแปะแปะ อ่ะ ตบมือเด้อ อ่ะ ตบมือเด้อ เออ แกล้งไห้บ่นะ <laughs> แกล้งไห้บ่ลูกนะ อี บ่ลูกบ่ อีหล่าแกล้งไห้เป็นบ่ ฮะ ใส่ ซี้งัวเด้อ ซี้งัวเด้ ซี้งัวเด้ มูอะ บอกพ่อตู้ดู บอกพ่อตู้จ่อยเฮาดู บอกพ่อตู้ดู พ่อตู้เอ้ย เฮาขึ้นมาหลิ้นนะเด้อ กระตูบน้อยเจ้าเฮ็ดให้นี่จ้ะ บอกพ่อตู้ไว้ บอกพ่อตู้ไว้ ขอบคุณพ่อตู้เด้อ ที่เฮ็ดให้อีหล่าเด้อ สาไป ไป ธุจ้าพ่อตู้ดู ธุจ้าพ่อตู้ดู พ่อตู้เฮานะ พ่อตู้บ้านเฮานะ ธุจ้าดู อีหล่าขึ้นมาหลิ้นนะเด้อตู้เด้อ จ้ะ เฮ้ย สามมาออกนี่คือสิปีนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกจากรถนี่ ปีน ไก่บ่นะ เชื่อ ไก่มันจะขึ้นเฮือนเฮาเลย ไปแล้วลูก ทางหัวนั่นไงนะ ยันตกเด้ พี่ๆ มาทางขี่ มาทางนี้ดู มาเบิ่งงัวดู มีบ่งัว มีบ่งัว เบิ่งดู เห็นบ่ลูก เห็นบ่งัวน่ะ บ่ไปทางน่ะ ทางหัวคันไดน่ะ พี่มาทางนี้ลูก มา มาพี่ วาสนา วาสนาเอ้ย เฮ็ด <laughs> สำเฮาว่า ปะ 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 ไปนี่ มั่งแล้วแหละพี่น้องเอ้ย จัก วาสนา ปะ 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 ไปบ่ ไป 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 ไปบ่ลูก ปะ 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 ใช่แหละ อืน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  คาปองแล้วจักบาดนี่ แน่นคาซ้ำ ขึ้นบ่ไล่ซ้ำ เออ เก่งแท้นี่ เก่งแน่นี่ แม่จ่อยดึงขึ้นบ่ไล่นี่ ไปใส่แล้ว ฮะ บ่เอา เดี๋ยวมันสิบาดปากเจ้า ขับรถบ่เฮ้ย บ่เฮ้ย ขับรถบ่ ฮะ ขับรถบุ่นๆ บ่ลูกบ่ บ่ไปเด้อทางนั้นเด้อ ใช่ดงงัวเด้ ใช่งัวเด้ เห็นบ่งัวมื้อนี้ บ่เห็นสักโตเด้อมื้อนี้ ดีใจบ่ ดีใจบ่ลูก ได้มาหลิ้น หืม คำคานต้องลงไปพุ้น อุ้ย บ่ได้มุมกล้องอะไรกระตวดอยู่ลูกข่อย <laughs> เสน่ห์แล้วว่านี่ แล้วตรวจอยู่นี่ ไปแล้วลูกเด้อ ตกเด้อทางนั้นเด้อ ตกตุ้ย ໃສລູກ ອີຫຼ້າຊ່ອງຫຍັງອະ? ແນມຫາເອື້ອຍພາບໍ່? ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຊົນກ້ອງແມ່ຈ່ອຍແລ້ວນີ້ ຊົນແລ້ວນີ້ ຊົນແລ້ວນີ້ນະ ມຶງນີ້ກວ່າຊົນແລ້ວນີ້. ວ້າຍ ວ້າຍ. ຫາທາງປີນບໍ່? ຫາທາງປີນອອກບໍ່? ອີ ມາເດີ້. ມາເດີ້ ມາເດີ້ ມາເດີ້. ບາດ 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 ວາສະໜາເອີຍ ສ້ຽນປັກມື ເອີຍ ສ້ຽນປັກມືເພິ່ນນະເຮີ້ຍ. ຕະ ແນມເບິ່ງເອື້ອຍບໍ່ນະ ແນມເບິ່ງນ້າສາວບໍ່ນະ ເຫັນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ກິນນ້ຳບໍ່ລູກ? ກິນນ້ຳບໍ່? ກິນນ້ຳບໍ່? ກິນບໍ່ນ້ຳ? ວ້າຍ ຄ່ອຍນະກວ່ານະ ຊົນແຮງເດ້. ອີຫຍັງ? ໃສ ຢາກລົງບໍ່? ຢາກລົງກໍມາ ມາຫາແມ່ຈ່ອຍພີ້. ຢາກລົງບໍ່? ຢາກລົງແລ້ວບໍ່? ຢາກລົງແລ້ວບໍ່? ລົງບໍ່? ລົງບໍ່? ຟັງແມ່ຊິຖາມນີ້ ອີຫຼ້າຢາກລົງບໍ່? ໂອ້ ອີຫຼ້າຢາກອອກມາເລີຍ. ອອກບໍ່? ມາ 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 ແມ່ເອົາອອກມາ. ມາ ມາ ມາພີ້ ມາພີ້. ເອີຍ ມາ ມາ ແມ່ຈ່ອຍເອົາອອກມານະແມ່. ໄປໃສອີກອະ? ອີ ໄຫ້ຫຍັງນະ? ມາພີ້ ມາໄວ ປະ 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 ປະລູກປະ ມາສະມາ. ໂອເຄສະ ມາ ມາ ແມ່ຈ່ອຍຈົບຄລິບກ່ອນສະມາ. ໂອເຄເດີ້ສະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ປ້າລຸງ ป้าจ่อยກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້. ດຽວເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ້ປ້າລຸງເອີຍ. ຜູ້ລູກສາວໄຫ້ອ້ອນແລ້ວ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນປ້າລຸງຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເດີ້ເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງป้าจ่อยຕະຫຼອດມາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍເນາະ.
คลิปนี้ก็ขอจบเมี้ยนก่อน ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี อ่ะ ทูจ้าลูกหล่ะ ทู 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 ทูย่าก่อน ทูย่าก่อน แม่สิเอาลงอันนี้ ทู